Manifest กฎแรงดึงดูด เจ็ด ขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนาที่ต้องประกาศให้จักรวาลได้ยิน เมื่อเราคิดสิ่งไหนสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นจริง หนังสือ Manifest กฎแรงดึงดูด เจ็ด ขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนา เขียนโดยคุณโรซี่นะคะ จะเป็นคู่มือสำคัญสำหรับทุกคนที่ปรารถนาจะรู้สึกถึงพลังภายในตัวเองมากขึ้น ด้วยการปฏิบัติตาม เจ็ด ขั้นตอนง่ายๆ เราจะเข้าใจศิลปะที่แท้จริงของการใช้จิตดลบันดาลและสร้างชีวิตที่เราเฝ้าฝันถึงมาตลอด สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะจะมาถอดบทเรียนที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ให้ทุกคนฟังกันค่ะ Manifest คืออะไร Manifest ก็คือจิตดลบันดาล มันเป็นความสามารถในการสร้างชีวิตที่สมปรารถนา ดึงดูดสิ่งใดก็ตามที่เราปรารถนาให้เข้ามาในชีวิต และทำให้เรากลายเป็นผู้เขียนเรื่องราวของตนเองขึ้นมา แต่ Manifest ไม่ใช่แค่การคิดถึงเป้าหมายอย่างเดียว แต่เป็นความเชื่อจากจิตใต้สำนึกสิ่งที่เราสมควรได้รับ เราจะใช้จิตดลบันดาลได้เฉพาะสิ่งที่เราเชื่ออย่างแท้จริง ว่าเรามีค่าควรที่จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้าสู่ชีวิตเรา และไม่ใช่แค่การนึกถึงหรือว่าเขียนเป้าหมายนั้น แต่เป็นการลงมือทำ ไม่ว่าจะเป็นคำว่ากฎแรงดึงดูดหรือ Manifest ก็ล้วนเป็นสิ่งที่ใครหลายคนให้ความสนใจค่ะ ไม่ใช่กับแค่ทศวรรษนี้เท่านั้นนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้ปรากฏขึ้นมานานแล้วค่ะ หลายๆคนนะคะก็เคยอ่านหนังสือ Manifest กฎแรงดึงดูด เจ็ด ขั้นตอนทุกสิ่งที่ปรารถนามาแล้วนะคะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาถอดบทเรียนจากหนังสือ Manifest เล่มนี้กันนะคะ ข้อหนึ่ง มองภาพให้ชัดเจนเรามองภาพตัวเองอีก สิบ ปีข้างหน้าไว้อย่างไรนะคะ เป็นคำถามที่เมื่อถูกถามจะใช้เวลาคิดนานกว่าคำถามโดยทั่วไป เพราะความไม่รู้หรือเพราะไม่กล้าคิด แต่ไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุผลอะไรนะคะ จงจำไว้ว่าไม่ได้มีแค่เราเท่านั้นที่กำลังประสบกับภาวะดังกล่าว มีผู้คนมากมายนะคะ ที่อาจกำลังหลงทางหาทางออกไม่เจอในชีวิตนะคะ หรือแม้กระทั่งหาเป้าหมายในชีวิตไม่เจอ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะคะกำลังสอนให้เราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้นจริงในใจเท่านั้น ตัดสิ่งที่เราคิดว่าคนอื่นน่าจะต้องการออกไปก่อนค่ะ การนึกภาพออกมันมานะคะ มีความสำคัญต่อจิตดลบันดาลนะคะ เวลาเราสร้างประสบการณ์หนึ่งขึ้นในใจ สมองก็จะตอบสนองกับสิ่งนั้นราวกับมันเกิดขึ้นจริงค่ะ เช่นถ้าเรานึกภาพว่าเราเนี่ยกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด สมองเนี่ยก็จะตอบสนองราวกับว่าเราเครียดจริงๆ ระบบประสาทเตรียมที่จะสู้หรือว่าจะหนี และจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียด คอร์ติซอลและอะดรีนาลีนออกมานะคะ ทำให้หัวใจเราเนี่ยเต้นเร็วขึ้น หายใจติดขัด และแรงดันเลือดสูง แต่ถ้าในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเรานึกถึงสถานการณ์ที่ทำให้ใจเราสงบ สมองจะสั่งให้ระบบประสาทนะคะ อยู่ในความสงบ แล้วก็ทำให้ร่างกายผ่อนคลายได้ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เราคิดจะส่งผลต่อสรีรวิทยาได้จริงค่ะ และเป็นตัวกำหนดว่าเราจะดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิต นอกจากนี้นะคะ ยังมีเทียนหอม กระดาษ ปากกาสีจุดเริ่มต้นของความสำเร็จค่ะ การเขียน Vision Board นะคะ เป็นการออกแบบในชีวิตแบบที่เราอยากจะเป็นค่ะ ที่เคยคิดว่าอยู่แค่ในสมองเรามาตลอดเลย จะช่วยให้ถ่ายทอดออกมาจากสมองให้ภาพนั้นชัดเจนมากขึ้นค่ะ โดยคุณรูซี่นะคะบอกว่าเราไม่สามารถถึงจุดหมายปลายทางที่ต้องการได้ หากไม่รู้ว่าตัวเองกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน mini trick นะคะที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ก็คือการเขียนแปะและเก็บค่ะวิธีที่หนึ่ง สร้างบรรยากาศด้วยเทียนหอมค่ะ โดยการเปิดเพลงคลอ หรือว่าหาพื้นที่สงบสงบนั่งค่ะ วิธีที่สอง ใช้กระดาษหรือการ์ดแผ่นใหญ่นะคะ เขียนเป้าหมายด้วยปากกาสีหรือแปะภาพที่ชอบนี่เองค่ะ วิธีที่สาม กำหนดเวลา คือวันที่ที่เราอยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงค่ะวิธีที่สี่ ลงมือทำ ใส่ตัวตนแล้วก็ความรู้สึกลงไปใน Vision Board ใส่ความรู้สึกลงไปในอนาคตที่อยากจะให้เกิดขึ้นจริงค่ะ วิธีที่ห้า แยก Vision Board ออกเป็นหกส่วนก็คือ ส่วนที่หนึ่ง พัฒนาตนเองค่ะ ส่วนที่สอง ความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ ส่วนที่สาม หน้าที่การงาน ส่วนที่สี่ เพื่อนและครอบครัว ส่วนที่ห้า บ้านหรือว่าที่อยู่และส่วนที่หก งานอดิเรกหรือว่าสิ่งบันเทิงต่างๆค่ะ วิธีที่หก ออกแบบชีวิตแต่ละส่วนค่ะ ตัวอย่างเช่น แปะบ้านในฝันลงในส่วนของบ้านที่เรากำลังอยู่นะคะ หรือว่าที่ที่เราอยู่นะคะ วิธีที่เจ็ดค่ะ เก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย ตรงนี้นะคะ เก็บไว้เปิดดูเมื่อถึงวันที่เราเนี่ยเขียนไว้ในหัวกระดาษแล้วนะคะ ว่าเราจะสำเร็จวันนี้วันนี้นะ เราก็สามารถนำมันเปิดออกมาดูได้ค่ะขณะที่เราเขียน Vision Board นะคะ ให้จำไว้ว่าเมื่อเราเริ่มเขียนจงโอบรับตัวตนที่เราปรารถนา แล้วก็เป้าหมายที่เราหวังไว้ จะขยายตัวและเมื่อเราเติบโตขึ้น ความฝันของเราก็จะเติบโตตามขึ้นไปด้วย ปล่อยตัวตามสบาย แล้วก็ยืดหยุ่นกับการนึกภาพบางอย่างอย่างเต็มที่ จะเติมหรือลบอะไรก็ได้ตามสบายเลยค่ะ ข้อที่สองจุดเริ่มต้นคือการรักตัวเองอย่างไร้เงื่อนไข เป็นอีกหนึ่งบทนะคะที่อยากจะแนะนำมากเลยค่ะ เพราะเราเห็นด้วยแบบสุดใจเลยค่ะ ว่าถ้าเราไม่รักตัวเองมากพอ ไม่ว่าอยากจะได้อะไร ฝันอะไร อยากจะเป็นแบบไหน สุดท้ายสิ่งนั้นก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นจริงเลยค่ะ เพราะลึกๆแล้วนะคะ เราเองก็เชื่อว่าไม่สมควรได้รับมันถูกต้องไหมคะ เพราะว่าการรักตัวเองนะคะ หมายถึงการเห็นคุณค่าความเป็นอยู่ที่ดี และความสุขของตนเองอย่างแท้จริงค่ะ ปกป้องตัวเอง ไม่ตัดสิน ไม่เสียใจ ไม่พูดเชิงลบกับตัวเอง โอบรับตัวตนที่แท้จริงที่สุดของตนเอง หยิบยื่นความเมตตา การอดทนรอ การให้อภัยตัวเองในระดับเดียวกับที่มอบให้กับผู้อื่นอย่างเต็มที่ มีวิธีการมากมายเลยนะคะ ในการเริ่มต้นรักตัวเอง แต่วิธีที่หนังสือเล่มนี้แนะนำก็คือ ตระหนักรู้ถึงทางเลือกต่างๆที่เรามี และการตัดสินใจต่างๆที่เราเลือกทำในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละห้วงเวลาค่ะสำหรับวิธีง่ายๆเลยนะคะ ที่เราจะรักตัวเองค่ะ กับหัวข้อ เริ่มต้นบ่มเพราะการรักตัวเอง หนึ่ง มีสติตระหนักรู้ สอง เคารพความรู้สึกตัวเอง สาม เคารพจุดหมายในวันพรุ่งนี้ ลองหรี่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ให้เบาลง แล้วก็เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของตัวเอง หยิบยื่นคำชมให้ตัวเองในเวลาที่เราทำได้ดี ลดการตำหนิเมื่อทำในสิ่งที่ไม่ถูกใจ รวมไปถึงยอมรับคำชมจากคนอื่น แล้วก็บอกตัวเองเสมอว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันคู่ควร ฉันมีคุณค่า สิ่งนี้เรียกว่า self affirmation หรือกระบวนการที่เรายืนยันคุณค่าในตัวเอง สังเกตตัวเองว่าเรามีเสียงภายในอย่างไรเมื่อทำตามเป้าหมายสำเร็จ ยินดีชื่นชมหรือรู้สึกว่าไม่คู่ควร เรามีการพูดกับตัวเองอย่างไรเมื่อผิดพลาด ตอกย้ำตัวเอง ซ้ำเติมหรือว่าให้โอกาสตัวเอง ลองเปลี่ยนความคิดด้านลบ แล้วเปลี่ยนเป็นคำพูดหรือเสียงภายในที่เต็มไปด้วยความหวังดี และใจดีเหมือนที่เรามอบให้คนอื่นอย่างง่ายดาย วิธีง่ายๆเลยค่ะข้อที่สาม เดินออกจากพื้นที่ที่ปลอดภัยของตัวเอง ความสบายใจอาจจะเกิดขึ้นในที่ที่เรารู้สึกปลอดภัยก็จริงค่ะ แต่เวทมนต์จะเกิดขึ้นนอกพื้นที่ปลอดภัยเสมอนะคะ เราจะค้นพบสิ่งที่ไม่เคยได้เห็น รู้จักกับสิ่งใหม่ ผู้คนใหม่ แล้วก็ค้นพบศักยภาพภายในตัวเอง ที่อาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีสิ่งนี้ในตัวเรา การจะยึดติดกับความปลอดภัยหรือว่าความสบายใจจนเกินไปเนี่ย มันมักจะมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นตามมาด้วยก็คือความกลัวค่ะ หรือความกังวลนะคะ ที่มาในรูปแบบของความไม่มั่นใจ ความเชื่อที่บั่นทอนความรู้สึกไร้ค่า แล้วก็สุดท้ายเราก็จะไม่กล้าพาตัวเองออกไปเจอกับสิ่งใหม่ๆ ที่อาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าที่ที่มีอยู่ค่ะ การรับรู้ว่าตอนนี้เราสบายใจจนอยากจะเอนกายลงไปแบบไม่ตั้งการให้เหนื่อยกับพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ และแน่นอนค่ะว่าการรับรู้ว่าตอนไหนที่เราต้องลองก้าวออกมาจากพื้นที่ที่เราสบายใจ เป็นอะไรที่เจ๋งที่สุดไปเลยค่ะ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ไม่เช่นนั้นก็คงไม่มีใครยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือไม่ยอมลาออกจากการที่หัวหน้าแล้วก็เพื่อนร่วมงาน toxic แบบสุดๆแน่นอนใช่ไหมล่ะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะบอกว่าการใช้จิตดลบันดาลการเปลี่ยนแปลง เราต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงขึ้นก่อน เราต้องทำในสิ่งที่ต่างไปจากเดิม เราต้องท้าทายความกลัวแล้วก็ความกังขาของเรา เราต้องทำตัวแบบที่ตัวตนในอนาคตของเราจะทำ และเราต้องแสดงให้จักรวาลเห็นว่าเราพร้อมแล้วก็เต็มใจที่จะโอบรับพลังงานของเรามากเพียงใดข้อที่สี่ การลงมือทำคือวิธีกำจัดความกลัวและความกังขาวิธีการที่สามารถทำได้นะคะ เพื่อขจัดความกลัวแล้วก็ความกังขาที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง ก็คือการลงมือทำค่ะ เป็นการพัฒนาตัวเองแบบภาคปฏิบัติ นี่เป็นสิ่งที่เรารั่นวาจาแล้วว่าจะทำมันทุกวัน ตระหนักในคุณค่าภายใน ปลดปล่อยศักยภาพ แล้วก็ปลุกความมั่นใจที่จะเกิดขึ้นมาพร้อมกับเราคนใหม่ค่ะ สำหรับสี่วิธีเยียวยาความกลัวและความกังขาก็มีดังนี้นะคะ วิธีที่หนึ่ง จัดการความคิด จิตดลบันดาลไม่ได้เกิดจากความคิดใต้จิตสำนึกเท่านั้นนะคะ แต่ยังเกิดจากความเชื่อในจิตใต้สำนึกที่เรามีต่อสิ่งที่ตัวเองสมควรได้รับด้วยค่ะ จิตใต้สำนึกเชื่อฟังจิตใต้สำนึก เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราคิดด้วยสติ จิตใต้สำนึกจะเชื่อว่าสิ่งนั้นนะคะ เป็นความจริงและไม่ว่าจิตใต้สำนึกจะมองเราว่าตัวเองไม่มีค่า ไม่สมควร ไม่คู่ควรแค่ไหน ไม่เป็นไรค่ะ ลองป้อนข้อมูลความคิดใหม่ เพื่อเสริมพลังให้จิตใต้สำนึก เพื่อให้เรามองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น แล้วก็กระตุ้นแห่งพลังจิตดลบันดาล เอาชนะความคิดด้านลบซะวิธีที่สอง ระวังภาษาที่ใช้ ไม่ว่าจะเป็นในใจหรือว่าสิ่งที่เราพูดออกมานะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละจะส่งตรงไปยังจิตใต้สำนึกของเราไม่ต่างจากความคิด ภาษาที่ใช้นะคะจะส่งผลเสียต่อเราด้วยการหล่อเลี้ยงความกลัวและความกังขานี่เองค่ะ วิธีที่สามค่ะ ท่องมนต์สะกดตรงนี้หมายถึงการพูดกับตัวเองหรือว่า self talk ที่เราสามารถพูดมันออกมาได้ซ้ำๆ หรือพูดในใจเมื่อไหร่ก็ได้ เพื่อลดความเครียดแล้วก็ยกระดับความถี่ในการสั่นสะเทือนของเรา แล้วก็ที่สำคัญต้องเป็นประโยคเชิงบวกนะคะ เช่น ฉันมีค่าคู่ควร ฉันดีพร้อมกับสิ่งนี้นะ หรืออาจจะใช้วิธีเขียนประโยคเชิงบวก ไว้ในที่ที่เรามองเห็นได้ในทุกๆวันค่ะ วิธีที่สี่ ฝึกการลองนึกภาพค่ะการนึกภาพลูกบอลอิสระระเหิดหายหลับตาสูดหายใจลึกๆหายใจออกยาวๆนับถึงสี่ตอนหายใจเข้าและนับถึงสี่ตอนหายใจออกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเราสงบลงแล้วก็ผ่อนคลายนึกภาพความกลัวในใจวาดภาพความคิดอารมณ์และความรู้สึกที่เกิดจากความกลัวจับเป็นก้อนกลมๆนึกภาพความไม่มั่นใจความกังวลทำให้ลูกบอลนั้นใหญ่ขึ้นจากนั้นทุกครั้งที่หายใจเข้าให้วาดภาพเส้นสว่างๆส่องผ่านตัวเราเพื่อเอาชนะลูกบอลดำมืดนั้นทุกครั้งที่หายใจออกให้วาดภาพลูกบอลให้เล็กลงเรื่อยๆจนกว่าลูกบอลจะระเหิดหายไปนี่แหละค่ะคือสี่วิธีง่ายๆเลยค่ะ เชื่อว่าทุกคนนะคะเคยใช้ Manifest มาก่อนนะคะอาจจะแบบที่ตัวเราเองรู้ตัวหรือว่าไม่รู้ตัวแต่ในหนังสือเล่มนี้นะคะจะพาทุกคนมาใช้ Manifest หรือจิตดลบันดาลได้อย่างเข้าใจแล้วก็ลึกซึ้งมากขึ้นเพื่อให้ตัวเองเป็นผู้กำเนิดชีวิตความฝันเป้าหมายที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นจริงผ่านเจ็ดขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนาไม่ว่าจะตอนนี้คุณอาจจะกำลังเจอกับช่วงเวลาที่สับสนเคว้งคว้างกำลังหลงทางกับเส้นทางหรือว่าหาความหมายของชีวิตไม่เจออุ้มนะคะขอให้หนังสือเล่มนี้ช่วยปลอบประโลมแล้วก็ปลุกตัวตนที่หลบไหลอยู่ในตัวเราเป็นตัวตนที่รักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองและเป็นตัวเองในแบบที่เราต้องการนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะแสดงความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์นะคะสามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ